โอ้ นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยโรงเรียนผีเอา นี่เอา เออ เออ เออสวยแล้วไม่ตายด้วย เฮ้ยโอ้โหไม่โดน ไม่โดนได้ไงไม่โดนได้ไง มา ลุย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  โอเค สวยเลยจ้าขอบคุณครับผม อู้แรงเหมือนกันนะทุกคนนะ โอ้ย ได้ของแล้วอ่ะ เออ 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 เอาเลยครับผม เฮ้ย โอเค โอ้โหเกาะมาพอดี โล่มาพอดีเลยโอเคป่ามาครับผม โอเค นี่ เออเออ โอเคสวยครับผม เอา พี่แทงผมไม่โดนอย่างนี้ก็เสร็จผมนะครับผมสวยเลยสวยเลยเราได้บูมาด้วย โอเค โอเคครับผม มา นี่ โอเค สวยเลย ข้างบนปล่อยไป ข้างบนปล่อยไป เราได้มาข้างล่างพอดีอ่ะ โอเคครับผมอุ้ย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  มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเหลือบองเอาแล้วเหลือบองเอาแล้ว เฮ้ย มามา มาครับพี่ พี่มาทางนี้ อุ้ย อุ้ย โอเค โอเค สวยเลยพี่ เมื่อกี้ผมหาตัวผมไม่เจอนะ <laughs> โอเค มาโอ้ตีป้อมอย่างเร็ว โอเคจ้า บวกกันแล้วเหรอ เอาไม่มีใคร ไม่บวกกันก็ป้อมระเบิดอะ เออ โอเค เออ บวกกันแล้วเหรอ ก็ไม่ได้บวกอะไรเยอะนี่ <laughs> โอ้ย โอ้โหตีป้อมอย่างไว สวยพี่ เอ้า <laughs> เฮ้ย ไม่มีคนมาการจริงเหรอ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้โห โอ้โห my god โอ้เลยจะเชื่อ กดไม่ติด <laughs> เลยจะเชื่อกดไม่ติดนะฮะ เฮ้ย แต่เราได้ป้อมอยู่นะ ออก Hellbreaker เลยไหม เราเอาแบบ <laughs> ถลุงป้อมเลยนะเนี่ย เออ เราเอาถลุงป้อมเลย มาแล้ว เออ โอ้โห ยังโดน ยังโดน เออ เอาแล้ว เอาแล้ว เอ้ย เออ <laughs> เข้ามั่ว เข้ามั่ว แม่ เฮ้ย โอ้โห เร็วบอง เข้ามั่ว ไปเข้ามั่วซะแล้ว ไปเข้ามั่วซะแล้ว เอ้ย เอา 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 ไอ้นี่มั่ว ไอ้นี่มั่ว <laughs> แม่ ไอ้นี่มั่วซะแล้ว ไอ้นี่มั่วซะแล้ว แยกย้ายครับ แยกย้ายไปเติบโตครับผม จะมีใครมากันบนไหม ไม่มี ไม่มีก็หมายความว่า โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มันเกินไปหรือเปล่า โอเค เอาป้อมพี่แตกด้วยนี่ เออ ป้อมพี่แตกด้วยดิ เออ เอา เอา <laughs> อุ้ย อุ้ย <laughs> โอเค เอาอยู่นู่นกัน3เลยเหรอ4เลยเหรอ เอา อยู่นู่นกัน4เลยเหรอ เออ เออ แค่นั้นแหละ โอเค โอ้ผมมีอันตีครับ ผมมีอันตีครับผม มีใครมาไหมนี่ <laughs> มาแล้วโอ้มากันเพียบ โอเค สวยครับ แหม จะแฟดหนี เฮ้ย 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 ช่วยหน่อยพี่ โอ้โห โอ้โห มันเกลฟอสมา เอา มา เราจะเอ๋ เราจะเอ๋ โอ้โห แทงดอกเดียว โอ้โห เอาเลยครับผม เอา ไม่รู้ครับยาสูอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห จิ้มไม่ถึง จิ้มไม่ถึงเนี่ยตายแล้วนะเนี่ย <laughs> จิ้มถึงนี่ตายแล้วนะเนี่ย จิ้มถึงนี่ตายแล้ว แต่ว่าป้อมแตกนะทุกคน โอเค ท่านแน่ โอ้โห อย่างแรง อย่างแรงครับ อย่างแรงครับ ไม่กอด เรารอดักดีกว่า โอเค เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โรงเรียนผี เอา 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 นี่ เอา เออ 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 สวย แล้วไม่ตายด้วย เออ แล้วไม่ตายด้วยครับผม สวยครับ โอ้โห ช็อตนี้ โอ้โห มันแรงเกินไปหรือเปล่า มันแรงเกินไปหรือเปล่า โอ้ไม่กลับแล้ว ไม่กลับแล้ว ไม่กลับแล้ว ไปจ้า มาซาฮา โอ้โห จังหวะนี้ fiora ใครก็ไม่ลง บอกเลยว่า ใครก็ไม่ลงครับ แล้วแบบพี่แรงเกิน โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับผม GG GG หรือเปล่าจังหวะนี้ โอเคนะครับผมนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะ โอ้ยโหย เออ โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ